สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ TalkTalk พูดคุยกับคนดังนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะเป็นเอ๋จากสังกัด สี่สิบสี่ Academy ค่ะแล้วก็
แล้วก็เป็นนิวนะครับผมสังกัด เก้าสิบสี่ ครับผม
นี่นะคะ และที่สำคัญที่สุดค่ะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้ก็คือวง PARATA นั่นเอ
สวัสดีครับ
ง นี่นะคะ โอ้ก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเอ๋รู้สึกภูมิใจมากเพราะเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดคนเดียวในกล้อง
<laughs>
เอ๊ะยังไงฮะทำไมคะ
เรามีเรามีอีกคนหนึ่งครับ
เอาไม่ไม่ไม่เกี่ยวสิ
โอ้ โห อันนี้ไม่ใช่
เออนะ ก็เดี๋ยวให้แต่ละท่านเนี่ยแนะนำตัวก่อนว่าเฮ้ยชื่ออะไร
กาแฟด้วย กาแฟด้วย ครับผม
ครับ
ยังไงบ้าง
สวัสดีครับผมอลิสร้องนำครับผม
นี่
สวัสดีครับผมตูนมือกีตาร์ครับ สวัสดีครับผมวุฒิมือเบสครับ
สวัสดีครับผมตีมือกลองครับ
นี่นะคะ ก็โอ้โหต้องบอกว่ามาทักทายที่ TalkTalk ของเราเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกเลยครับ
แต่แต่ก็ได้ข่าวว่าน้องอลิฟก็เคยเล่น TalkTalk อยู่บ้าง
เคยเคยเคยเล่นครับ
เล่นยังไงจีบสาวหรือยังไงคะ
อ๋อก็จะแนะนำตัวแบบว่าเพื่อนๆอะไรเงี้ยแต่เพื่อนๆก็เจอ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 
อ๋อ ค่ะ
รู้จักบ้าง
นิดนึงก่อนที่จะมาที่นี่แต่ว่าวันนี้ได้มีโอกาสมาทักทาย user นะคะ ชาว TalkTalk ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย user ก็จะรู้จักเพลงของ PARATA มาก่อนหน้านี้ อยู่แล้วเพลงเขา
อืมครับ
ใช่ครับถูกดังจริง
ดังไง พี่ร้องได้
ใช่ไหนพี่ลองร้องให้ฟังนิดนึงครับผม
นิดนึง คือเธอเท่านั้น เออคือเธอเท่านั้นเชื่อว่าหลายๆคนร้องตามได้แน่นอนนะคะ
ครับผม
แล้วก็อาจจะมีหลายๆคนที่วันนี้เฮ้ยแบบ
อืม
ไหนๆแบบ PARATA มาแล้วก็อยากจะรู้ว่า
อืม
ใช่
เฮ้ยชีวประวัติของนางงามทั้งสี่อ่ะ
อือฮึ
เป็นยังไงมาเป็น PARATA ได้ยังไงอะไรอย่างนี้
ใช่เลยครับผม
ครับจริงๆ
ค่ะ
PARATA นี้ก็มีมา หกเจ็ดปีได้แล้วฮะก่อนหน้านี้ก็
อืม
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 อาจจะยังไม่ใช่น้องๆอ่าทั้งสามคนนี้ก็เป็น
เป็น
ค่ะ
สมาชิกเพื่อนๆคนเก่าๆที่เคยเล่นดนตรีกลางคืนด้วยกันนะ
อ๋อ
แล้วก็
สมัยไหนครับพี่เล่นสมัยไหนเนี่ย สมัยตอน ตั้งแต่มัธยมหรือว่า
มัธยม
เอ่อสมัยหนุ่มๆประมาณ สี่ประมาณห้าปีที่แล้ว
อ๋อ
อ๋อ
อ่าใช่แล้วแล้วก็เราก็เล่นเราก็เราเล่นดนตรีกลางคืนแล้วเราก็รู้ว่าเอ้ยวันหนึ่งเราอยากมีของเราเองนะตอนนี้เนี่ยช่อง
เออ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 ค่ะ
อืม
ทางที่เราทำได้อะก็คือคงเป็น YouTube แหละลองทำเพลงกันไหมทำเพลงแล้วอัปโหลดลง
อื ม
YouTube กันไหม
อืม
ครับผม
นั่นก็คือด่านแรกเลยที่ที่เราแบบ เหมือนแบบลองดู
อืมแล้วตอนทำลง YouTube ทำเพลงอะไรอะคะเพลงตัวเองไหมหรือว่าเป็นแบบ cover
เป็นเพลงตัวเองครับ
อ
ตอนนั้นเพืลงแรกเลยชื่อเพลงฮัทชา
ม
อื
ฮัทชาก็รู้สึกว่าไม่ค่อยได้รับผลการตอบรับที่ดีสัก
ม
เป็นเพลงเร็วเหรอคะฮัชชาอ๋อ
เท่าไหร่ เป็นเพลงเร็วครับเป็นเป็นเพลงเร็วที่แบบ
ค่ะ
บ่งบอกสไตล์เป็นอินเดียเลยแหละ
อ
อ๋อืเป็นแนวอินเดียมาก่อน
ม
ใช่ครับแล้วก็
อืมอืมอืม
เราก็ยังไม่หมดความมุ่งมั่นหรือหมดกำลังใจเราก็ทำเพลงที่สองต่อ
ค่ะ
เพลงที่สองชื่อเพลงว่าสบายดีไหมฮะ
อ
สบายดี
หรือว่า
ืม
ไหม
ขอบคุณที่โทรมาหานั่นเอง
ใช่ผมเคยฟังนะเพลงเนี้ย
ตอนนั้นไฮไฟยังดังๆอยู่เลยนะที่เอามา
อืม
โอ้
ใช่
ใช่ครับ
ยเหรอเกิดไม่ทันไฮไฟ
สมัยไฮไฟ
พี่เอกเคย
อ๋อเห
เลย
ฟังไหม
รอฮะ
ไม่เคยพี่จะเพิร์ดคุยตลอด
อ๋อเบอร์นี่เก่า
อ๋อ เออแก่กว่าอีกอ๋อเอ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 อ
ครับผมใช่ก็เลยทำเพลงที่สองเพลงที่สองที่ทำให้รู้จักตัวตน
ค่ะ
PARATA มากขึ้นครับ แล้วก็
อืม
ทำมาต่อเรื่อยๆก็คือเพลงลมหายใจเดียวกันสายลมแห่งความรักก็
อืมอืมอืม
อืม
เริ่ม
ค่ะ
ใช่เริ่มเริ่มดังขึ้น
มีคนรู้จัก ใช่ครับแล้วก็ จนมาวันหนึ่งเนี่ย ได้ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสมาชิกเพื่อนๆก็อยากจะเล่นคือกัน
อืม ค่ะ
เราก็เลย
อืม
อยากจะหาน้องๆวัยรุ่นรุ่นใหม่ที่แบบมีความคิดที่สร้างสรรค์มีการ create งานที่ที่เจ๋งอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยดูใน YouTube อีกเช่นกันอย่างตีเนี่ยตีเนี่ยก็ค้นใน
ค่ะ
YouTube ว่ามือกลองแบบ
รอรอคือ search ว่ามือกลองอย่างนี้หรอ
มือ มือกลองหล่อเกาหลีตี
ไอ้
โอ้
สุดฤทธิ์
ยะ
โหขนาด
อะไร
โอ้โห
นั้นเลย
ใช่ใช่
ก็เลยได้เป็นตีมา
ตีนี่ตรง character เลยฮะใช่
ที่สุดอ่ะเออที่สุดอยู่นะได้อยู่นะ
อืม แล้วก็ตีเนี่ย ก็ไปแนะนำเพื่อนมา
ค่ะ
พี่ลองเข้าไปดูใน YouTube เพื่อนผมสนใจอยากจะเป็นมือเบสพี่ ก็แต่ผมก็เลยบอกว่าผมอยากได้แบบหล่อๆเหมือนพี่พีทนะ
อืมโอเค
เหมือนพี่ละ
เออผมยาวๆอ่ะ
เออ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 
ผมยาว
แต่ถ้าเป็นวัยรุ่นก็แนว ออกไปทางเปรูอิสราเอล
เออเออเออหนักเลยจ้ะ
ๆอ่าใช่ก็เลยได้วุฒิมาครับก็เลยได้วุฒิมา
นี่ไงเออก็ก็แลดูคล้ายนะ
ครับใช่ ดูคล้ายครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
เวลาเอาหมวกปิด
เยริบชินา เยบอริสเบรา
เออ
ก็เลยได้ได้ได้พี่วุฒิมาเป็นมือเบสครับแล้วก็ต่อไปก็ตูนเนี่ย
ค่ะ
ตูนครับ
รู้จักกับน้องอยู่คนหนึ่งที่แต่งเพลงคือเธอเท่านั้นแหละ
ตูน
อ๋อค่ะ
บอกว่าเฮ้ยพี่สนใจตูนนะเพราะลุกเลิกอะไรหน้าตาเขาหล่อ
อืม
เป็นเกย์มาครับ
อะไร
ว่า
อ๋อ
ตอนนี้เลิก
ไม่ใช่
หายแล้วตอนนี้หายแล้วอ๋อไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ครับ
ก็เลยได้ตูนมาทั้งหมดนี้ก็ได้มาจากการออดิชั่นหมดเลยฮะ
อ๋อก็ค่ะ อืม
ก็เลยมานั่งทำเพลงเพลงที่เราทำด้วยกันก็คือเพลงคือเธอเท่านั้นแล้วก็ได้
อืม
ค่ะ
ปล่อยกับ จี เอ็ม Grammy ครับผม
อ
อืม
ใช่
ืมแต่ก็เป็นเพลงที่ดังเปรี้ยงปร้างเลยเนาะใช่ไหมเพลงนี้แล้วก็มีผลงานตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะถือว่าเป็นเพลงจุดพลุของ
ใช่ครับผม ถูกต้อง
PARATA เลยก็ว่าได้
ใช่แล้วก็ทุกคนรู้จักเรา
ตอนแรกที่พี่แบบว่าเอ่อยอดวิวสูงเนี่ยพี่รู้สึกไงบ้างแบบแล้วยอดวิวค่อยๆขึ้น
อืม
รู้สึกเสี่ยวมากเลยเดิน
ค่อยๆ เสียว
โอ้ไม่ใช่
ไม่ใช่ยอดวิว
ก็ก็ไม่ใช่ความสูงเนี่ยอ๋อเหรอรู้สึกดีใจ
อ๋อ
เออ
ดีใจที่เราเป็นวงเล็กๆครับแล้วก็เป็นวงที่ก่อนหน้านี้ก็เป็นวงอินถือว่าเป็นวงอินดี้ที่
อืม
no name มากไม่มีใครรู้จักรู้จักแต่เพลงนะฮะทุกวันนี้ยังไม่มีใครรู้จักเดิน
ใช่
อืม
ชนกัน ก็คือ
ออกจะดังนะเออเออ
ตอนนั้นเนี่ยยี่สิบล้านวิวพวกเราก็ happy แล้วครับก็
ค่ะ
ก็ก็รู้ถึงว่าเอออย่างน้อยแฟนๆเก่าๆก็ยังยังอยู่
อืม
อืม
นะยังไม่หาย พอขึ้นสามสิบสี่สิบหกสิบเรารู้สึกโอ้ยขอบคุณแฟนๆทุกคนครับที่ให้การสนับสนุนพวกเราครับผม
อืมแต่จริงๆ PARATA เป็นวงที่เขามี character นะด้วยแบบดนตรีหรืออะไรที่มันจะต้องออกแนว PARATA อะไรอย่างเงี้
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ย เออคือมันยังไม่มีไงเนาะ
อืม
ส่วนตัวพวกเราชอบชอบไม่ว่าจะเป็นพวก
ยังไงครับ
การเอื้อน
ใช่เลยพี่
อะไรเงี้ยเราเรา
อืมอืมอืม
ใช่เลย
ชอบการเอื้อนเราฟังอย่างผมจะเสพดนตรีผมก็จะดู character ของอินเดียเลยจริงๆเลยเวลาเขาร้องเนี่ยเขาจะร้องแบบ
อื ม
อย่างไงอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
แล้วในส่วนของเพลงของเราเนี่ยเราจะ ใส่ อ่าเครื่องดนตรีที่เป็นทับล่า ไม่ว่าจะเป็นซีซีก็
คืออะไรอ่ะ
ใช่พี่
ทับล่าที่เป็นกองกองกองอินเดียฮะที่มีสองใบ จะให้เสียง
อ๋อ
อ๋ออย่างนี้เหรอเอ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 อ
อะไรใช่ใช่ นี่เขาเรียกทับล่าครับ
อ๋อ
เออเออ
แล้วก็
แนวนี้เริ่ม
มีมีคนบอกพี่นิวเอื้อนลองเอื้อนเหมือนพี่เขาหน่อยสิ
ไม่รู้เลย ลองเลื่อนเหรอครับผม
ต้องมีตัวอย่างไหม
แต่ขอขอตัวอย่างก่อนพี่ขอ
เออขอ
อา
ตัวอย่าง
ตัวอย่าง
อาใช้คำว่าอาฮะ
อ่า
อา
อ่ะ
อาครับพอแล้วครับพอแล้ว
เอาไปรอด
เออ นี่ไงตรงนี้เออนะคะ
ครับก็เลยมีการผสมผสานก็เลย
ค่ะ
ไม่ส่ง
ได้แบบฉบับของ
อืม
PARATA มามีกลิ่นอายของความ
อืม
อืม
เป็น PARATA
ค่ะ
ใช่ครับแล้วในเรื่องของเนื้อหาเพลงเนี่ยจะเป็นโรแมนติกดราม่า
พระตัก
อื
อืม
ม
เนื้อหาโรแมนติก เอ็ม วี ดราม่า
ค่ะ
ทุก เอ็ม วี ของเราจะเป็นแบบ เหมือนบริจาคอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รถชนไม่
เออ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 
ใช่เลย
บริจาคตาบริจาคหัวใจเราจะให้เห็นความความเสียสละของจริงของความรักจริงๆนะว่ามัน
อื
อื
มันจริง
ม
มฉะนั้นไปแต่แตกต่างกับน้องนิวมากเลยนะเวลาน้องนิวจัดรายการ
ต้องดราม่า
ทำไมครับพี่
นางจะชอบแกล้งชาวบ้านชาวช่องเขานะ
ใช่ครับผม
เออนางจะชอบโทรแบบโทรแกล้งบ้างล่ะ หรือไม่ก็ไลน์
อืม
อืม
แกล้งคนได้แล้วนางแกล้งสำเร็จนะ
จริงเหรอฮะ
ใช่ครับผม
จริงเพราะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเกิดว่าหมดวันนี้ไปก็ไม่ต้องทักเขาแล้ว
คน
เออเลิกเลิกคบไปได้เลยเลย
ขนาดเฟซนี่
แต่น่ารักมากเลยตะกี้นี้เจอกันในลิฟต์เออ
อ๋อเห
ใช่ใช่
แบบไปมาหาลิฟต์หาทางออกกันอยู่
รอ ก็คือก็คือเหมือนเรามาแบบ
อืม
นะครับ
ว่าเล่นเกมไงแบบว่าเขาวงกตอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออ เขาทักผมก็บอกพี่อันนี้หรือเปล่าจำได้
ค่ะ
พี่คือไอดอลของผมผมไม่อยากจะพูด
ดีไม่ทักว่า จริงว่าจับมือเลยครับ
นี่ เออ
Facebook พี่ยังมีครับผม
จริงว่า
R ขีด L I F E แล้วก็ PARATA ใช่ไหมครับ
นี่ เนี่ย เออเออเออ
เข้าไปทำอะไรครับสองเก้ามาเล่น
มีหน้าเรานางเพื่อนคล้ายอยู่นะ
น้ำตาผมจะไหลนะพี่
เออตรงนี้แหละนะคะอ่ะพูดถึง PARATA ผลงานเก่าและมาถึงปีใหม่
ใครบอกมันโม้โทษทีครับใครบอกมันโม้มันโม้
มันโมมันโมอ๋อ
เฮ้ย
ใครอ่ะพี่ริว
พี่นิวน่ารักพี่นิวโมพี่
อ๋อ
นิวโม
อ๋อ
เอาใหม่ไปกี้กลับมาเรื่องของเราครับ
อ่ะเรื่องเพลงเรื่องเพลงเรื่องของเราใช่ไหมคะเราจะเริ่มคบกันไม่ใช่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เรื่องผลงาน
ครับ ครับ
ล่าสุดนะคะ
ครับผม
ชื่อเพลงว่า
เกลียดความกลัวครับ ก็
เกลียดใครหรือยังไงหรือเปล่า
มันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นอาการของคนที่ หลบหลบซ่อนๆไม่กล้าที่จะพูด
อืมอืมอืม
คำว่ารักออกไปเพราะกลัวว่าทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไป
อืม อื
เนี่ยก็เลยเป็นที่มาของคำว่าเกลียดความกลัว
ม
ก็คือ กลัว เวลาเหมือนเวลาเราชอบใครมากสักคนหนึ่งอะเรากลัวว่าเวลาเราบอกรักเขาไปแล้วเขาจะไม่ชอบเราอะไรอย่างนี้ปะ
สมมติสมมติผมชอบ พี่ DJ พี่เอ
พี่เอ๋
ไม่ต้องสมมุติก็ได้จริงๆก็ได้
ผมแบบแอบแอบซุ่มดูพี่ตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยเออแอบดูจนวันหนึ่งแบบ
นะ แอบส่องดูไกลๆอืม
เอาห้องน้ำอะไรเงี้ย
อยากจะให้ดอก
ฮะอะไรนะ
อันนั้น
ในห้องน้ำเหรอเออ
ซุ่มดูแต่ไม่กล้าที่จะให้ดอกไม้อะจนวันหนึ่งแบบ
อือฮะ
มีคนตัดหน้ามาให้กับ
อ๋อก็คือเป็นนิวมาให้พี่ก่อน
คุณเอแล้วว่าเออเราก็แบบ
อ๋อ
อย่างนี้
เกลียดความกลัวจริงอะไรเงี้
เออ
กลัวพี่จะเสียใจอะไรประมาณนี้
ย อ่า
โอ้ยน้ำตาจะไหลพี่
เออเออเออ ก็เลยเป็นที่มาของเพลงนี้
ใช่ครับ
แล้วเพลงนี้มันมีความพิเศษกว่าเพลงก่อนหน้านี้ของ PARATA ยังไงบ้างอ่ะ
เอ่อความพิเศษเนี่ยพูดถึง เอ็ม วี ดีกว่าเอ็ม
อืมอืม
วี เนี่ยได้พี่
วสินทร์
วสินทร์
บัดสิง
ปกป้อง
อืม
เป็นผู้กำกับสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
อ
อื
ม
ม
เพราะผม
เรื่องนั้นพี่ก็เล่นนะ
ใช่เหรอพี่
เล่นอะไร
เออเ
เอ๋
เล่นเล่น
ห็นต้นมะม่วงต้นนั้นไหมเออพี่อยู่ข้างหลังนะ
อ๋อ เล่นได้ธรรมชาติมากเลยครับ
ธรรมชาติมากเลยเรื่องนั้นน่ะเอออ่ะอ่ะกลับมาที่เอ็มวี
ใช่ครับก็พิเศษมากเลยได้รับเกียรติจากพี่เขาเราก็รู้สึกว่าโอ้โหพี่งานของ
ค่ะ อือหือ
PARATA ไปถึงระดับแบบพี่กำกับแบบสุดๆทั้งนั้นแล้วก็
อืมอืมอืม
พิเศษกว่านั้นคือเราได้ย้ายค่ายอยู่ค่ายอัพจี
อ
แล้วอืยู่ในความดูแลของพี่ต่อครับพี่ต่อนี่ก็จะเวลาเราร่วมงานด้วยเราก็รู้สึกว่า
ม ค่ะ
เป็นระบบเป็นแผนมากขึ้นเมื่อก่อนเวลาทำเพลงเนี่ยย้อนไปสมัยที่เราทำมันเองเลยก็จะเราก็จะคิดเองเราคิดว่าเพลงนี้ต้องต้องโดนหรือว่าต้อง
อื มค่ะ
คอมเมนต์นะพี่
ถูกใจหลายคนแต่ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่จริง
อืมอืมอืม
มันกลับกลายเป็นว่าเราทำเพลงนี้
ๆคอมเมนต์อะไร
ให้คนฟังนะไม่ใช่ให้เราฟังเอง
อืมเหมือนจากที่ทำด้วยความมโนอะไรอย่างเงี้ยใช่
ตอนนี้
ใช่ใช่
ไหมก็มาเป็นมีแบบแผนมาก
อ่ามีแบบแผน
ใช่
ขึ้น
มากขึ้นครับใช่
มีคน
อืม
รู้ว่า
ค่ะอะไรอ่ะแกล้งพี่เขาอะไรอ่ะ
จัด
มา
จัดสักมุกนี่
สักมุก
ใช่ส่วนใหญ่ผมเป็น DJ ที่สายเล่นมุกจีบสาวอะไรอย่างนี้
เอ
อ๋อ
อ
ใช่ค่อนข้างเลทๆนิดนึงพี่ลองให้ผมเล่นไหม
ได้ได้ได้จีบพี่ได้ไหม
จีบจีบเลยเหรอ
สมมุติว่าแบบเกลียดความกลัว
อุ้ย
เกลียดความกลัว
เจ็บความ
เอ
สมมติว่านิวชอบชอบพี่อยู่
อสมมุติว่านิวชอบพี่อยู
แต่ไม่ก่ล้าบอกอ่ะเดี๋ยวพี่ ทำท่าเป็นแมนก่อน
ผมจะบอกยังไงดีเนี่ย
เอา
สายเหลืองจ้ะเออ
พี่อลิฟครับ
เอาว่าไง
ดุเหลือเกิน
คือน้องนิวอยากจะบอกกับพี่อย่างหนึ่ง
บอกว่าอะไรบอกว่าอะไร
คือผมอยากแตกในครับผม
ฮะ
อ๋อ
อยากแตกใน
แตกในคืออะไร
ในรักหมดจิวนิวรักหมดใจครับผม
เนี่ย
เอ้ย เออมีคนชมนะเออนะคะอ่ะก็
มุกหากินพี่มุกหากิน
ว่ากันไป อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาที่เพลงเก็บความกลัว เอ็มวี
ครับผม
จริงๆ เอ็ม วี ก็มีให้ได้ดูดูแล้วด้วย
มีทั้งมินิซีรีส์แล้วก็ เอ็ม
ค่ะ
วี แต่ผมแนะนำอยากให้ดูมินิซีรีส์ก่อน
อ
อ่ามันเป็นเรื่องราว
ืม
สั้นๆ แล้วก็เพื่อมาดูอ่า
อืม
เอ็ม วี ขยายความต่อครับพร้อมกับฟังเพลงของพวกเรา
อืม
ผมก็ดูมาอยู่ประมาณสิบห้าวิเอ้ยสิบห้านาทีใช่ไหมครับผม
เกือบเกือบเกือบ
สิบสองสองอ่ะ
สิบสองเอาประมาณนั้นครับผมประมาณนั้น
เกือบนะเออ ดูแล้วเป็น
อันนี้แสดงว่ารวมโฆษณาด้วย
ผมดู
นางดูทุกอย่างใช่ไหม
ศึกษามาก่อนเลยอย่างนี้ครับผม
เออ เออนะคะแล้วแล้วอ่ะเพลง เอ็ม วี มีละก็ได้ผู้กำกับชื่อดังผู้กำกับหนังมากำกับให้อะไรอย่างนี้แล้วส่วนในเรื่องของดนตรีหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังคงมีส่วนไปเกี่ยวข้องในการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ ดนตรี ได้เป็นเพื่อนผมครับคนที่แต่งเพลงสบายดีไหมนะฮะชื่อฮาริมวิรยุชลีกร
ค่ะ
อืม
วีรยุชลีกรก็แต่งเพลงนี้ให้แล้วก็ส่วนในการเรียบเรียงเนี่ยตูนเขาเรียบเรียง
อืม
ซิงเกิลนี้ถือว่าเป็นซิงเกิลที่เราได้เหมือนออกความคิดเห็นได้เยอะเยอะมากเลยเพราะเหมือน
อืมอืม
อืม
พี่พี่เขาให้อิสระทางด้านความคิดด้วย
อื ม
และ
ครับผม
ในห้องอัดพวกเราก็อัดกันเองนะอัดกันเอง
อืมอัดเองเลย
ค่ะ
ใช่ใช่อัดอัดพวกกีตาร์พวกอะไรเอง
ไม่ไม่ได้ต่อยกัน
อืม
หมายหมายถึง
นะ
อ๋ออ๋ออ๋ออัดอัด
อัดอะไร
เออเออ
อัดเพลงครับผม
ใช่แล้วก็ในห้องอัดบรรยากาศห้องอัดเราได้ห้องอัดที่ไหนฮะ
ห้องอัด
Shining Star
ใช้ตา
Shining Star พี่พี่พวกพี่พี่สตาร์ใช้กัน
อื ม อ๋อ
ใช่ใช่ เราได้
มันใหญ่ใช่ไหมครับที่นั่นใหญ่ใช่ไหมครับหรูมากห้องอัด
กว้างใหญ่
ผมเคยไปมาพี่
เคยไปฮะ
ผมเคยทำเพลงมาก่อน
เอ้ยยังไง
เป็นเพลงชื่อเพลงว่า New แตกใน
นี่หน้าล่ะนี่หน้าล่ะเออเออ
มาพร้อมมุกไงพี่มาพร้อมมุก
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้เรื่องจริงวะ
ของวุฒิก็มีครับวุฒิก็มีเพลงเพลงอะไรนะที่วุฒิจะเขียนให้
เพลงอะไรคะ
อ่าโซเร็วครับ
ก้มอะไรก้มอะไรนะ
แตกนอกแล้วกัน
นอกเหงื่อแตก
นอก เหงื่อแตกอ๋อ
แตก
เออเหงื่อแตกเออนะคะอ่ะก็
พูดเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
ป้ายไฟ PARATA อ๋อมีป้ายไฟด้วย
อืม พี่ลองถามดูถามว่าพี่ชื่ออะไรนะมันเป็น เอฟ ซี พี่มันรู้หมด
นี
เออ่
จริง
พี่ชื่ออะไรครับน้องๆทุกคนนก
นางขโมยเปียงกระยงซ้อขดอง
ชื่อนก
คนนี้ไม่ได้ถามคนนู้น
ๆคนนี้ครับผมคนนี้ครับผม
พี่อลิฟอ๋อโอเค
ผมชื่ออะไรครับน้องๆทุกคน
ชื่อได้
ชื่อต้า
อืมชื่อต้าคิดได้ไงวะเนี่ย
มีเหตุผล มาจาก PARATA ไงชื่ออาจ
อืม
นกอาลีฟอ๋อนี่ถูกอ่าแต่ในจ้ะ
ครับผม
เออนี่ไง
อ่าอืม
ชื่อ PARATA อาจจะอาไก่จ้ะเออ
ใครคือไก่อ่ะไม่มีนะ
อาลีฟขอบคุณครับที่จำได้นกจ้ะ
เออ
อย่าพูดอย่าพูดเยอะพี่นกอย่าพูดเยอะ
เอาล่ะ
ครับผม
เออนะคะอ่ะเดี๋ยวกลับมากลับมาแล้วแล้วเอ่อได้ผู้กำกับทำไมเราคุยเรื่องไหนแล้วมันไม่จบสักเรื่องเลยอ่ะ
อ่ะต่อครับ
ใช่ครับพี่
เออนะคะอ่ะได้ผู้กำกับแล้วแล้วนักแสดงใน เอ็ม วี ล่ะ
ได้ชื่อ
อ่อน
พี่พี่
อุ้ยพี่จะบอกว่า
ปอนปอน
ปอนพี่ปอน
พี่อ่ะชอบ
ปอน
อืม
ชอบพระเอกอืม
พระเอกพี่ปอนพี่
ใช่
ทำไมไม่เอาพี่ไปเป็นนางเอกล่ะพี่ไม่คิดค่าตัวนะแถมตังค์ให้ด้วยวันหลังอ่ะเออได้ไหม
ปอน เออ เขากลัวเขาจะเกลียดความกลัวพี่หรือเปล่า
พี่ว่าเขาไม่กลัวหรอกพี่ว่าอลิฟอะกลัว
อ๋อไม่กลัวครับผมชอบ
เออ เออนะคะก็ก็คือมาเล่น เอ็ม วี ให้
ครับใช่
อืม
ก็น่ารักดีนะ
นางเอกก็น่ารักนะพี่
เขา มืออาชีพมืออาชีพครับ
นางเอกก็น่ารัก
ใช่นะเอกน่ารักคือคือ
เป็นสาวใต้ครับอ๋อสาวใต้
เพลงนี้อยากอยากจะสื่อให้เห็นความเป็นจริง
อืม
เพราะเวลาที่เราเป็นเพื่อนมันความรักมันสามารถเกิดได้ทุกที่ทุกเวลาครับไม่จำเป็นที่ต้องวันวาเลนไทน์ไม่ต้องเป็นที่ต้องอะไร
อืม
เราแม้แต่เป็นเพื่อนกันเนี่ยเราอาจจะรู้สึกต่อกันก็ได้แต่เราไม่กล้าที่จะพูด
อืม
เพราะฉะนั้น มองข้ามไปเลยเรื่องความสวยความงามสูงต่ำอ้วนอะไรมองข้ามไปเลยเขารู้สึก
ครับ
อื
รู้สึก
อืมมองที่ความรู้สึก
ว่าเขาชอบจริงๆใช่มัน
ม
อืม
ก็เลย มันเป็นเป็นเป็น เอ็ม วี ตัวนี้ออกมา
มันเป็นชีวิตจริงๆเนาะบางทีความรักมันไม่ได้ขึ้นอยู่
ชีวิตจริง
ใช่
ว่าต้องสวยหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ๆใช่ครับผม
ถ้าพี่ดู เอ็ม วี มันจะมีแคปชั่น
โอ้แคปชั่น
ใช่เป็นแคปชั่นใช่ไหมครับพี่อืมขอสักขอแคปขอเอ๊ะ
ครับผม
ขอสักแคปชั่นหนึ่ง
เออ
แคปชั่นอะไร
เกี่ยวกับความรักอกหักอะไรอย่างนี้ดีกว่า
ที่มันจะมีในเอ็มเออเขาเรียกว่าจะเป็นอะไรนะ
อะไรนะพี่ตูนเรียกภาษา
หึงแบบเพื่อน
คำคมเหรอเออ
ไทยเยอะ
หึง
คำคม
หึงแบบเพื่อนว่าเขาหึงยังไงว่าสัตว์เอ้ย
เออนี่ไงอันนี้คือคิดเองไหมแคปชั่นที่อยู่ในซีรีส์
อ๋อมันมีมีจริงๆครับอ๋อ
อืม
มันคงจะมีมาแล้ว
มีมีมีพี่เขาช่วยคิด
ช่วยคิดให้มันเหมาะกับเพลงแต่ถ้าเกิดว่าใครแบบชอบแล้วจะเฮ้ย
ใช่ครับ
มันตรงกับชีวิตเอาไปใช้ก็ได้เนาะใช่ไหม
อ่าแบบประมาณแบบเราเป็นผู้หญิง
อืม
เราจะเริ่มก่อนได้ไง
อืม
อ่าบัฟฟาโลเอ้ย
เ
อื
อะไรเงี้ย
มบัฟฟาโลเลย
ออ ถ้าเอาไปใช้ก็อย่าลืมแฮชแท็กเพลงเขาด้วยนะเกลียดความกลัว
อ่าบัฟฟาโลยิ้มเอ้ยอะไรเงี้ย
เออถ้าเป็นเป็นเป็นภาษา บ้านเราก็ แมวยิ้มเอ้ย
แมวยิ้ม
เอออะไรอย่างนี้นะคะอ่ะ
ใช่
ก็หลายๆคนเนี่ยอยากจะอยากจะเห็นแล้วแหละว่าเฮ้ย เอ็ม วี ที่เรากำลังพูดถึงอยู่เป็นยังไงกันบ้าง
อืมครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเบรกติดตามดู
ครับผม
เอ็ม วีเกลียดความกลัวนะคะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้านะคะเราจะมาพูดคุยแบบ
อืม
insight
ครับ
หนุ่มๆทั้งสี่คนมากขึ้นแล้วก็รวมไปถึงใครที่อยากจะเห็น ทั้งสี่คนเนี่ย
ครับผม
ร้องสดเล่นสดนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าได้เจอกันอย่างแน่นอนนะคะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราเบรกกันก่อนแป๊บนึงเนาะนะคะไปดู
ใช่ ครับผม